ไม่มีสิ่งใดที่เราทำไม่ได้ ยกเว้นไม่ทำ เหมือนเดิมทุกวันค่ะ สโลแกนนี้จะไม่เปลี่ยนไปจนกว่าพวกเราจะผ่านกันทุกคน <laughs> เรามาดูกันเลยทบทวนจากครั้งที่แล้วก่อนนะคะ ครั้งที่แล้วก็คือรูปแบบนี้แหละ y เท่ากับ a คูณกับกลุ่ม x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมคะ เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์ ประการแรกคือถ้า a เรามากกว่าศูนย์ก็แสดงว่าเราจะได้รูปเป็นยังไงคะ พาราโบลาหงายใช่ไหม แล้วแกนสมมาตรของเราก็จะเป็นอยู่ตรงที่ค่า h ของเราปรากฏนั่นเองก็คือ x เท่ากับค่า h นะคะ แล้วก็จะได้จุดวกกลับอยู่ที่ข้างล่างใช่ไหมคะ ทางกลับรถเราอยู่ข้างล่างก็เป็นจุดต่ำสุดอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงที่ h ศูนย์นั่นเอง แล้วก็จะได้ค่าต่ำสุดตามมาเป็นค่า y คือ y เท่ากับศูนย์นะคะ ทำไมถึงต้องเป็นค่า y ก็การจะขึ้นสูงขึ้นต่ำมันเหมือนวิ่งตามค่าแกน y เพราะฉะนั้นจึงตอบเป็นค่า y นะคะ ก็คือตัวหลัง y เท่ากับศูนย์ ส่วนกราฟจะไปทางซ้ายหรือไปทางขวาดูตามค่าของค่า h นะคะ ตามค่า h เลย ไปต่อ กรณีที่สอง กรณีที่ a น้อยกว่าศูนย์ a น้อยกว่าศูนย์ก็เป็นยังไงล่ะ ก็กราฟคว่ำหรือพาราโบลาคว่ำนั่นเอง ไปอยู่บนจุดยอดเขาแล้วนะคะ สรุปได้ว่าเราจะได้พาราโบลาคว่ำนะคะ หรือเป็นกราฟของฟังก์ชันที่หน้าตามันคว่ำนั่นเอง แต่ครูติดเรียกคำว่าพาราโบลา ก็เรียกไว้ให้ชินไปเลยเนาะ พอไปม.ปลายมันจะมีอีกหลายแบบ จะได้แยกประเด็นออกเนาะ แกนสมมาตรก็คือแกนที่ทำให้เส้นซีกขวาซีกซีกขวา ซีกซ้ายกับซีกขวาของเราประกบกันทับสนิทพอดีนั่นเอง แกนสมมาตรของเราก็เหมือนเดิม ก็อยู่ที่ค่า x เท่ากับ h นั่นเองนะคะ แล้วพอจุดวกกลับของเราอยู่ทางไหนล่ะ ทางโค้งของเราไปอยู่ข้างบนแล้ว มันก็จึงเป็นจุดสูงสุดใช่ไหมคะ จุดสูงสุดก็อยู่ที่ h ศูนย์นั่นเองนะคะ แล้วก็จะได้ค่าสูงสุดตามมาคือ y เท่ากับศูนย์ ส่วนค่าแกนของเราจะเลื่อนไปซ้ายหรือขวานั้นอยู่ตามที่ค่า h เลยนะคะ อยู่ที่ตามค่า h เลย ไป ตัวอย่าง เรามาดูตัวอย่างกันให้ใส่เครื่องหมายถูกเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องก็คือแบบที่เราเคยทำมานั่นแหละแต่วันนี้มาพาทำอีกทีหนึ่งนะคะตารางมาเยอะหน่อยเพื่อความชำนาญการนะคะที่เยอะนี่คือว่าดึงมาเป็นตัวอย่างแล้วเหลือทำน้อยลงเพราะปกตินี่คือต้องทำเยอะมากไม่งั้นเราจะไม่ชำนาญนะคะโจทย์แรก y เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับกลุ่ม x บวกสามทั้งหมดกำลังสองอ่ะประการแรกดูตัวค่า a ค่า a ก็คือเลขหน้า x นี่แหละหน้ากลุ่ม x นี่แหละก็คือเป็นค่าบวกใช่ไหมคะแสดงว่าเป็นพาราโบลาหงายพอหงาย ขอเขียนไว้ก่อน เดี๋ยวบางคนจะลืม อันนี้คือหน้าตาหงายนะคะอันนี้คือหน้าตาคว่ำ <laughs> ถ้าหงายเราจะได้ของต่ำสุดใช่ไหมคะถ้าคว่ำเราจะได้สูงสุดหงายเราจะได้ต่ำสุดคว่ำเราจะได้ต่ำสุดอย่างนี้อ่ะเพราะฉะนั้นอันแรกแกนสมมาตรของเราอยู่ที่ค่า h ใช่ไหมคะอันนี้ h เท่าไหร่ล่ะ x ลบลบสามค่า h ของเราคือ ลบสามใช่ไหมคะอ่าค่า h เป็นลบสามนี่ไงก็ x ก็จะเข้ากับลบสามพอมันหงายมันก็จะอยู่ข้างล่างก็จุดต่ำสุดนั่นเองได้ค่าต่ำสุดกับจุดต่ำสุดนะคะค่าต่ำสุดของเราก็คือ y เท่ากับศูนย์นะคะพอไปเขียนเป็นคู่อันดับ เอาสองอันนี้ไปเขียนเป็นคู่อันดับกันไปต่อเป็นข้างหลังนะคะก็จะได้เป็นคู่อันดับลบสาม ศูนย์นะอันนี้คือวิธีการคิดต่อไปตัวอย่างที่สอง y เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสองนะคะคูณกับกลุ่ม x ลบสามทั้งหมดกำลังสองค่า a เราติดลบเป็นไงคะก็คว่ำสิจ้า พอคว่ำเอาไปดูค่า h ค่า h ของเรา x ลบ h เพราะฉะนั้นค่า h ของเราคือเลขสามเฉยๆนะคะก็เป็นแกนสมมาตรกับ x เท่ากับเลขสามตอนเราหาเราหาค่า h นะคะแต่ตอนตอบเราตอบเป็น x นะคะเอาค่า h มาใส่ตรงต่อท้ายนะ พอมันคว่ำมันคว่ำมันก็ต้องไปอยู่ข้างบนใช่ไหมคะก็ต้องอยู่ที่สูงสุดใช่ไหมคะคำตอบต้องอยู่ตรงนี้ค่า y ของเราเป็นศูนย์คู่อันดับเราก็จะเป็น คู่อันดับสามกับศูนย์นั่นเองต่อไปตัวอย่างที่สาม y เท่ากับสามคูณกับกลุ่มของ x บวกสามทั้งหมดยกกำลังสองค่า a ของเราคือเลขสามเป็นค่าบวกก็จะได้ พาราโบลาหงายนะคะส่วนค่า h ของเรา x ลบกับลบสามค่า h คือลบสามใช่ไหมคะอ้าวค่า y ของเราจะไปอยู่ตรงไหน มันหงายก็ต้องไปอยู่ตรง ต่ำ ฟึบตรงนี้อ้าวเพราะฉะนั้น y เป็นศูนย์เขียนเป็นคู่อันดับก็เป็นลบสามกับศูนย์นั่นเอง ตัวอย่างที่สี่ y เท่ากับสองคูณกับ x บวก h บวกสี่ ทั้งหมดยกกำลังสอง สองเป็นค่าบวกก็จะได้หงายใช่ไหมคะ พอหงายเอาไปหาค่า h x ลบกับ ลบสี่ใช่ไหมคะ ถึงจะได้เป็นบวกสี่ เพราะฉะนั้นค่า h ของเราคือลบสี่จึงตอบเป็นแกนสมมาตรว่า x เท่ากับลบสี่ค่า y ก็ยังเป็นศูนย์อยู่ พอมันหงาย เอ้ย มัน เออ มันหงายถูกแล้วก็ต้องอยู่ที่ต่ำใช่ไหมคะ อยู่ที่ต่ำหงายก็จะเป็น y เท่ากับศูนย์ เขียนเป็นคู่อันดับก็เป็น x ลบสี่ y ศูนย์นั่นเอง ข้อห้า อันนี้ เป็นลบเฉยๆก็คือลบหนึ่งนั่นเองใช่ไหมคะ ติดลบก็ต้องคว่ำใช่ไหมคะ พอคว่ำมันก็ต้องไปอยู่ที่สูง พอคว่ำก็ต้องไปอยู่ที่สูงนะคะ เอาไปหาค่า h กันก่อน บวกห้าก็ต้องเป็นลบกับลบห้าใช่ไหมคะ ก็จะเป็นค่า h เท่ากับลบห้านั่นเอง y ก็เท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะ เขียนเป็นคู่อันดับก็เป็นคู่อันดับลบห้ากับศูนย์ ตัวอย่างที่หก ค่า a เราคือเลขหก เลขหกเป็นค่าบวกก็จะได้หงาย พอหงายมันจะไปอยู่ข้างล่าง มันก็ต้องไปอยู่ที่ต่ำนะจ๊ะ หาค่า h ก่อน x ลบกับลบหกใช่ไหมคะ ถึงจะได้เป็นบวกหก เพราะฉะนั้นค่า h คือลบหก ค่า y คือศูนย์อยู่ตรงต่ำนะคะ เขียนคู่อันดับตรงจุดต่ำสุดก็ได้ว่าคู่อันดับลบหก ศูนย์ คู่สุดท้าย เอ่ย โจทย์สุดท้าย y เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ x บวกเจ็ดทั้งหมดยกกำลังสอง หนึ่งส่วนสองเป็นค่าบวกก็ต้อง หงายใช่ไหมคะ หงายก็ต้องไปอยู่ตังลุ่มนะลูก หงายก็ต้องอยู่ตังลุ่ม ตังลุ่มก็คือทางล่าง ทางล่างก็คือจุดต่ำนะคะ ค่า h ของเราลืมคิดใช่ไหมคะ คือ x ลบกับลบเจ็ดนั่นเอง ค่า h คือลบเจ็ด ค่า y เป็นศูนย์ เขียนคู่อันดับเป็นลบเจ็ดศูนย์ เย้ สำเร็จ สำเร็จ ต่อไปดูแบบที่สอง แบบที่เราชำนาญหรือเปล่า อ้าวคราวนี้มาการลากรูป วันนี้แบบฝึกแล้วก็มีสองอย่างนี้แหละ ให้ดูว่า ซี หนึ่ง ถึง ซี สี่ เนี่ย ไม่ใช่ select tuna นะคะ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซี สี่ ยกเว้น select tuna นะคะ ว่าเป็นกราฟของสมการใดขอโจทย์มา ประการแรก เราดูก่อนเลย แยกประเภทเลย เอาหงายก่อนนะ เราจะดูข้อหงายก่อนนะ ข้อหงายคือเขียวกับดำ ข้อหงายก็ต้องเป็นข้อสองกับข้อสามใช่ไหม เพราะเลขข้างหน้านี่คือเลขหนึ่งเป็นค่าบวกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะพิจารณา ซี หนึ่ง กับ ซี สอง ก่อน พิจารณาตรงไหน ดูตรงค่า h อันนี้ x ลบกับลบแปด ค่า h คือลบแปดใช่ไหมคะ h คือลบแปดคืออันไหนล่ะ ก็ฝั่งทางซ้ายนี่ไง ใช่ไหมเอ่ย นี่ไง ลบแปดเราอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ ซี หนึ่ง นะคะ ต่อไปอันนี้ x ลบกับ h ก็ x ลบแปดอยู่แล้ว x ลบกับ h เพราะฉะนั้น h คือเลขแปด แปดอยู่ทางไหนล่ะ แปดก็อยู่ทางขวา เพราะฉะนั้นอันนี้คือ ซี สอง ต่อไปเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน ไปดูคว่ำบ้าง คว่ำมีสองข้อนะคะ คือข้อหนึ่งกับข้อสี่ใช่ไหมคะ ว่ามันลบเฉยๆก็คือลบหนึ่งนั่นเอง แล้วมันมีความสองรูป ใครอยู่ซ้ายอยู่ขวา ไปดูที่ค่า h อันแรก x ลบ h x ลบหก เพราะฉะนั้น h ของเราคือหก หกเฉยๆคือทางขวาใช่ไหมคะ นี่คือหก เป็น ซี สี่ อันสุดท้าย x ลบ h มันต้องเป็น x ลบกับลบหก มันถึงจะกลายเป็นบวกหกได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่า h ของเราคือลบหก ลบหกก็อยู่ทางนู่น ทางซ้าย เพราะฉะนั้นคือ ซี สาม จบแล้ว โอเคไหม สวยงาม ไปเลย ทำเป็นแล้วไปเลย ไปไหน ไปลุย worksheet กัน